ยามเช้าๆนะครับผม ชมนะครับนะครับ อาจารย์ก็เห็นบรรยากาศเออมันดีครับ สวยงามครับผม นะครับก็เลย มาถ่ายคลิปนะครับผม bye bye นะครับผมขอบคุณมากมาย นะครับที่รับชมคลิปนะครับผม bye bye ไปแล้วครับผม bye bye ครับ สวัสดีครับ มองยังไงก็สวยนะครับผมนะ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงขึ้นมาแล้วผมนะ จะพบกับเมฆหมอกครับผม สวยครับผมวันนี้ นะครับ ท้องฟ้าก็ แจ่มใส มองดูแล้วก็งามตานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็วิว บ้านๆนะครับผมนะครับเช้านะครับตื่นมาก็ยังไม่ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับนะก็จับโทรศัพท์มา ถ่ายคลิปนะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆได้บนภูเขานะครับผม นี่ครับมองดูก็ สวยบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆมาฝากนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่นะครับขาวโพลน เลยครับก็จับตัวกัน เป็นก้อนๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่นะครับใจใจก็ตื่นมาเข้ามา ถ่าย ก็จะมี บรรยากาศภูเขา เมฆหมอกนะครับบางวันก็ไม่มีครับผมนะ ท้องฟ้าไปครับผม ท้องฟ้าก็วันนี้ก็ สดชื่นแจ่มใสนะครับ นี่ครับ มองดูแล้วก็งามตานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็วิวบ้านๆนะครับผมนะครับสวยงามนะครับนะครับ ก็จะมีเมฆหมอกปกคลุมเนาะ นะครับตาม ไหล่เขานะครับเนาะ นี่ ก็จะมี บรรยากาศภูเขา เมฆหมอกนะครับบางวันก็ไม่มีครับผมนะ บนภูเขานะครับผม นี่ครับมองดูก็ สูงปลายเผ่าไผ่นะ นะครับ ก็มองลงปลายเผ่าไผ่นะ นะครับ ก็มอง นี่เมฆสีขาวแล้วก็มีครับ ก็ภูเขานะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปฟ้าไปนะครับผม ท้องฟ้าก็วันนี้ก็ สดชื่นแจ่มใสนะครับ นี่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่นะครับใจใจก็ตื่นมาเข้ามา ถ่ายนี่นะครับผม สวยงามไหมครับสวยงามไหมครับผม นี่นะครับทุกคน ตรงปลายเผ่าไผ่นะ นะครับ ก็มองเช้าแล้วที่บ้านก็ จะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะมี เมฆหมอกนะครับนะ มาให้ชมนะครับผมสวยงามนะครับนะครับ ก็จะมีเมฆหมอกปกคลุมเนาะ นะครับตาม ไหล่เขานะครับเนาะ นี่มันก็ไม่มีครับเมฆหมอก วันนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับผม ก็ให้ได้พอชื่นชมอยู่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศบนภูเขานะครับผม นี่นะครับมองดูก็ สวย กระทบกับแสงพระอาทิตย์นะ สาดส่องขึ้นมานะครับ แต่พระอาทิตย์ยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับผมนะ แสงก็โผล่มาก่อน อืมนะครับ สวยงามนะครับ ฟ้าไปนะครับผม ท้องฟ้าเข้าวันนี้ก็ สดชื่นแจ่มใสนะครับ นี่ครับ มองดูแล้วก็งามตานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็วิวอ่าบ้านๆนะครับผมนะครับกล้วยนะใบไผ่นะครับผม เมฆสีทองนะครับ สีทองก็มีสีดำก็มีนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับวันนี้ นะครับ ท้องฟ้าก็ แจ่มใสบรรยากาศบ้านของเรานะครับผม บ้านเฉยๆเองนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับกับยอดกล้วยนะ ใบนะ ของชายจอยนะครับผม ชายจอยก็ ขอ ก็จะมี บรรยากาศภูเขา เมฆหมอกนะครับบางวันก็ไม่มีครับผมนะ บรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆมาฝากนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่แล้วขาวโพลน เลยครับก็จับตัวกัน เป็นก้อนๆนะครับ สวยงามนะครับผม นี่แล้วขาวโพลน เลยครับก็จับตัวกัน เป็นก้อนๆนะครับผม มองดูยังไงก็สวยครับ นี่ครับก็มีก็ ก่อตัวกันเป็นก้อนครับนะ นะครับสวยงามมากกล้วยนะใบไผ่นะครับผม เมฆสีทองนะครับ สีทองก็มีสีดำก็มีนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะมันก็ไม่มีครับเมฆหมอก วันนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับผม ก็ให้ได้พอชื่นชมอยู่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศสวยงามนะครับแสง พระอาทิตย์ก็เริ่ม มีแสงออกมาแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศยาม เช้าคลิปนะครับถ่ายบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าเช้านะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ แล้วก็ หมุนไปนะครับผมนะ หมุนไปหมุนมานะครับ นี่ครับถ่ายทำ ท้อง ก็ไม่ได้มีอะไร หวือหวานะครับผม มากมายนะครับผมนะ ยอดจงยอดหญ้าไปนะครับผม ไปบายบายนะครับผมขอบคุณมากมาย นะครับที่รับชมคลิปนะครับผม บายบายไปแล้วครับผมบายบายครับ สวัสดีครับ สวยงามนะครับแสง พระอาทิตย์ก็เริ่ม มีแสงออกมาแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศยาม เช้าๆผม มองดูยังไงก็สวยครับ นี่ครับก็เมฆก็ ก่อตัวกันเป็นก้อนครับนะ นะครับสวยงามมากครับ ก็จะมี บรรยากาศภูเขา เมฆหมอกนะครับบางวันก็ไม่มีครับผมนะ เช้านะครับตื่นมาก็ยังไม่ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับนะก็จับโทรศัพท์มา ถ่ายคลิปนะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่นะครับใจใจก็ตื่นมาเข้ามา ถ่ายนะครับสวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมนะ ก็จะมีวิว ภูเขานะครับนี่นะ ของใจจอยนะครับผม ใจจอยก็ ขอนะครับสวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมนะ ก็จะมีวิว ภูเขานะครับนี่เช้านะครับตื่นมาก็ยังไม่ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับนะก็จับโทรศัพท์มา ถ่ายคลิปนะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ก่อนนะครับผม นี่เลยครับ สวยๆงามๆนะครับผม นี่ครับ จะก็เก็บภาพนะ ของใจจอยนะครับผม ใจจอยก็ ขอลงปลายเผ่าไผ่นะ นะครับ ก็มองเช้านะครับตื่นมาก็ยังไม่ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับนะก็จับโทรศัพท์มา ถ่ายคลิปนะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนะ บรรยากาศยามเช้านะครับผมที่บ้าน ชายจอยนะครับก็จะประมาณนี้แต่ก็ไม่มีครับเมฆหมอก วันนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับผม ก็ให้ได้พอชื่นชมอยู่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศฟ้าไปนะครับผม ท้องฟ้าเข้าวันนี้ก็ สดชื่นแจ่มใสนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ นะครับ ท้องฟ้าก็ แจ่มใสก็ไม่มีครับเมฆหมอก วันนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับผม ก็ให้ได้พอชื่นชมอยู่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่นะครับชายใจก็ตื่นมาเข้ามา ถ่าย ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนะ บรรยากาศยามเช้านะครับผมที่บ้าน ชายจอยนะครับก็จะประมาณนี้บนภูเขานะครับผม นี่ครับมองดูก็ สวยบรรยากาศท้องฟ้า นะครับยอดไผ่นะครับ นี่ก็จะ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ นะครับ แล้วก็ หมุนไปนะครับผมนะ หมุนไปหมุนมานะครับ นี่ครับถ่ายทำ ท้องผม ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนะ บรรยากาศยามเช้านะครับผมที่บ้าน ชายจอยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสวยงาม